สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ เช้าวันอาทิตย์ครับ เช้าวันอาทิตย์ ตอนเช้าๆ ตื่นเช้ามาก็คือเก่าครับ เขี่ยเป็ดเขี่ยไข่แต่เช้าครับ เขี่ยเป็ดเขี่ยไข่แล้วก็สิไปเก็บไข่เป็ดครับ ช่วงนี้เป็ดบ่ค่อยกินอาหารปานใดครับ ตอนเช้ากินหลายเฉพาะตอนแลง ก็เลยไข่ก็บ่ค่อยหลายครับช่วงนี้ เดี๋ยวมื้อนี้มาเบิ่งกันครับว่าไข่สิได้หลายปานใด เบิ่งกันครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 ยังบ่ฮอด 90 เลยครับ โอ้ย ไข่ลดลงหลาย อาหารก็บ่ค่อยกินครับเป็ดช่วงนี้ อากาศเปลี่ยนบ่อย ไปสายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เผื่อมีไข่เพิ่ม ข้างนอกมีไข่อยู่ข้างนอกฟองหนึ่งครับ อีกฟองหนึ่ง ช่วงสายๆ มาเบิ่งอีกรอบก็มีไข่เพิ่มอยู่ครับ เช้าได้ 87 ฟองก็เป็น 88 ครับ 88 ก็นี่ครับ 89 90 ฟองนะครับ 91 ฟองครับ เห็นมีอีกฟองหนึ่งครับ บ่ายเป็น 92 ครับ โอ้ย ไข่ลดหลายครับมื้อนี้ ไข่ลดลงหลาย อากาศเปลี่ยนครับ อากาศเปลี่ยน อากาศเปลี่ยน ร้อน 92 ฟองครับ แลงก็เห็นหน่วยหนึ่งครับ ฟองหนึ่ง เกียร์ตอนแรกครับ ฟองหนึ่งครับ เป็นฟองหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็เก็บไข่เป็ดได้ทั้งหมด 93 ฟองครับ ไข่เป็ดลดครับ ยังลดอยู่ครับ อากาศมันเปลี่ยนแปลงคือว่าล่ะครับ เดี๋ยวตก เดี๋ยวบ่ตก ฝนก็ได้ มันบ่ตกก็อบอ้าวร้อน เป็ดก็เลยไข่ลดครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ